ปาฏิหาริย์ชีปะขาวผู้วิเศษ แห่งสงครามกัมพูชา กลางดึกคืนหนึ่งในปีที่สงครามกลางเมืองกัมพูชากำลังคุกรุ่น เสียงปืนและเสียงกรีดร้องของผู้คนดังระงมไปทั่วหมู่บ้าน ไฟสงครามแผดเผาความสงบจนแทบไม่เหลือซาก คุณยายนง หญิงไทยที่มาใช้ชีวิตในกัมพูชาตั้งแต่สาวน้อย ต้องเผชิญชะตากรรมที่โหดร้าย เมื่อสามีของเธอถูกทหาร พลพตจับตัวไป และไม่เคยกลับมาอีกเลย เธอเหลือเพียงลูกน้อย และหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ไม่มีทางหนี ไม่มีที่หลบซ่อน ทหารเขมรแดงไล่ล่าผู้คน ไม่เว้นแม้แต่เด็ก และสตรี ความตายอยู่ใกล้แค่เอื้อม แต่แล้ว ในช่วงเวลาที่ความหวังลิบหลี่ที่สุด ชายชราผู้หนึ่งปรากฏตัวขึ้นจากความมืด เขานุ่งขาวห่มขาวผิวกร้านแดด ดูเหมือนนักบวชเร่ร่อน แต่แววตาของเขาเต็มไปด้วยความเมตตาและพลังลึกลับที่ไม่อาจอธิบายได้ ชาวบ้านขนานนามเขาว่า ชีปะขาวผู้วิเศษ หลวงปู่สรวง ไม่ต้องกลัว เอ็งจะไม่เป็นไร เสียงแหบแห้งของหลวงปู่เปล่งออกมาเบาๆ ขณะวางมือบนศีรษะของคุณยายนง ทันใดนั้น เสียงปืนที่เคยดังสนั่นเงียบลงอย่างน่าประหลาด ทหารที่กำลังบุกเข้ามาชะงักงัน ราวกับมองไม่เห็นพวกเธอ ดวงตาของพวกเขาเบิกโพลง บางคนหันมองรอบตัว ราวกับเห็นภาพลวงตา ก่อนจะถอยห่างไปโดยไม่แม้แต่จะแตะต้องชาวบ้านสักคน หลวงปู่ช่วยพวกเราไว้ คุณยายนงกระซิบ น้ำตาไหลอาบแก้ม ฤทธิ์แห่งพระอริยะ ปาฏิหาริย์ที่ไม่มีคำอธิบาย บางคนเชื่อว่าท่านสามารถหายตัวและปรากฏขึ้นในที่ต่างๆ ได้ในพริบตา ในยามที่สงครามยังไม่จบ หลวงปู่สรวงไม่เคยทอดทิ้งผู้คน ท่านเดินเท้าไปทั่วช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก และโปรดสัตว์ที่ไร้ที่พึ่ง หลายคนเชื่อว่าท่านไม่ได้เป็นเพียงพระธรรมดา แต่เป็นผู้บรรลุญาณขั้นสูงจนอยู่เหนือโลก แม้วันนี้สงครามจะจบลงไปแล้ว แต่เรื่องราวของชีปะขาวผู้วิเศษ ยังคงถูกเล่าขานในหมู่ชาวบ้าน ทั้งในไทยและกัมพูชา สำหรับคุณยายนง หลวงปู่สรวงไม่ใช่แค่พระที่ช่วยเธอรอดชีวิต แต่ท่านคือปาฏิหาริย์ที่มีชีวิตจริง หากวันนั้นไม่มีหลวงปู่ ฉันคงไม่ได้อยู่เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังอีกแล้ว คุณ